วันนี้เรามาทำอะไรกัน
<laughs> วันนี้เรามาทำอะไรใช่ไหมครับ วันนี้เรามาเป็นเหมือนงานแฟนมิทติ้งครับ ที่แฟนๆของผมเองเนี่ยจัดขึ้นมาครับ
ชื่องานอะไรคะพี่
โอ้โห กูว่าแล้วจะอ้อม นี่อ้อมอ้อมอยู่
ดูกันดูกัน
FinallyWemeet สามสิบสอง บี ดี
เฮ้ยสามสิบสองแล้วเหรอ
ครับ
ไม่ได้เจอแฟนคลับแบบนี้นานหรือยังคะ
โห ถ้าถ้านับจากครั้งล่าสุดใช่ไหมที่มีโอกาสได้เจอไม่นานเท่าไหร่ ทุกอย่างมันเพิ่งคลี่คลายแล้วแบบมาเจอแฟนๆได้อย่างเงี้ยครับ แต่เพิ่งเจอแบบจริงๆจังๆไปครั้งเดียวเองมั้ง
ใช่เพราะว่าแต่ก่อนเฮียจัดนะ
ทุกปีดีกว่า
ทุกปีใช่ทุกปีตอนวันเกิดก็จะจัดอะไรอย่างนี้อยู่แล้วที่เป็นคอนมินิคอนหรืออะไรก็ตามแต่ว่าปีแต่ว่าปีก่อนหน้านี้เป็นซูมป่ะ
ใช่เป็นมินิคอนเสิร์ตหรือเป็นงานแฟนมีตติ้งอะไรอย่างนี้
Zoom meeting นั่นแหละ
ช่วงโควิดกำลังเข้ามาใหม่ๆเราก็มี Zoom meeting ไปรอบนึง
สามสิบอะตอนยังแบบขึ้นสามใหม่ๆอะใช่ Zoom meeting จำได้แล้วนั้น <laughs> ก็ก็นั่นแหละก็สามสองแล้วเนาะ
สามสองแล้วครับ ครับ อะไรวะเนี่ย ตื่นเต้นดีใจที่ไม่ได้เจอแฟนๆ เพราะว่ามันไม่ได้เจอนานอ่ะ เอาจริงๆกลับมาอีกทีไม่ชินนะ ปกติเวลาเจอแฟนๆบ่อยๆ เราจะรู้สึกเป็นความแบบมั่นใจหรืออะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้มันจะออกเก่งๆหน่อยออกลูกเก่ง
เอ้ย ยังไงวะทำทำยังไงวะ หรือแบบไหนวะ
แล้วในงานวันนี้มีอะไรบ้างคะ
มีกระชา
มีลูกโป่ง
มีลูกโป่ง
ที่ลงที่ลงไปเมื่อกี้เห็นลูกโป่งเก้าอี้
มีมี มีอะไรก็คงจะมี มีกิจกรรมที่ทำกับแฟนๆแหละครับผม
คือรอบนี้จะบอกว่ามันจะแปลกออกไปตรงที่แบบว่าคือปกติแล้วเนี่ยพอวันเกิดเฮียก็จะเป็นการจัดพวกมินิคอนเนาะแต่ว่ารอบนี้จะจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนเป็นกลายเป็นเขาเรียกว่า meet and greet อ่ะ
ของที่เราทำมาให้แฟนๆได้แบบได้ลุ้นกันกาชาปอง
อ๋อ
กระชับวง
คาชาปอง
คาชาปองไป
เพราะว่าเราเพราะ
ไป ไปครับ
เงินจะเอาไปเอาไปทำอะไร
ทำเพลงครับ ไข่สุ่ม
<laughs> ก็คือตัวสร้อยเนี่ยไม่ได้ทำมาแบบว่าทำมาใส่เองเล่นๆเฉย
ไม่ได้ทำมาใส่เองเล่นๆใส่เองเล่นก็มีก็มีเขาทำของตัวเอง
ๆอ่ะจะทำเป็นไข่สั่นอะไรนะ
สุ่มไข่สุ่ม
อ๋อ
กาชาปองไข่สั่นเฉยว่ะ
อ๋อ
ก็รู้สึกว่ากาชาปองมันก็เป็นอะไรที่เราชอบเหมือนกันเวลาเราไปญี่ปุ่นอย่างเงี้ย
อ่า อ่าใช่ใช่
ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นกิมมิคหรือเป็นไอเดียที่ดี
อืมด้วยความที่ด้วยความที่แบบมันเป็น handmade อะเนาะเราก็อาจจะแบบไม่ได้ทำทุกเส้นเหมือนกันหมดถูกไหม
handmade เรียกได้ว่าทุกเส้นไม่ไม่เหมือนกันเลยดีกว่า
ก็จะเป็นกาชาปอง ไม่เหมือน <laughs> โอเค
ทุกเส้นไม่เหมือนกันเลยดีกว่า
ก็คือจะเขาเรียกว่าจะเปิดให้คนที่มาในงานนี้ได้จับจองกัน
ใช่ ได้ครับได้มาหมุนไข่กัน
นะครับ ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมเนาะในงานที่ที่ที่เราก็คิดขึ้นมาให้กับแฟนๆของ
ใช่ รายได้ทั้งหมดนะฮะ เราจะมาสมทบทุนนะครับผม
ในการ
คชาทำเพลงนั่นเองนะ
ชีวิตเศร้าๆเพราะไม่มีสปอนเซอร์
ชีวิตมันต้องสู้
นะ
สปอนเซอร์ได้นะคะสปอนเซอร์เข้าได้เลย
ใช่ครับสปอนเซอร์ได้นะครับ
สปอนเซอร์ได้นะครับ
เราจะขึ้นให้ตรงนี้นี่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 ทุกแห่งหน
สุดพี่มองหน้าคนตัด
เอามาพูดถึงการทำงานหน่อย
ครับ
วันนี้เฮียจะได้กลับมาเล่นดนตรี
ใช่
อีกครั้งหนึ่งที่เป็นแบบเวทีจริงๆจังๆนะไม่ใช่แบบร้องร้องเล่นๆเป็นยังไงบ้างความรู้สึกแบบ
ใช่ อืม ก็ตื่นเต้น ตื่นเต้นเลยครับ
อืมเพราะเราก็อย่างผมเองก็ไม่ได้เห็นเฮียขึ้นมานานแล้วนะขึ้นเวทีครับ
ปกติ ขึ้นเวที
พูดอะไรสั้นๆไม่ได้เลยกำกวมตลอด
โอ้ยนั่นแหละปกติเราซ้อมหรือเราอะไรอย่างเงี้ยปกติเราร้องบ่อยเราก็จะแบบไม่ค่อยได้ซ้อมอะไรอย่างงี้แต่พอมารอบเนี้ย
อืม อ่า ได้ซ้อม
มันก็ไม่ได้ซ้อม กินแล้วก็นอนเหมือนเดิม
โอ้ ชีวิต
ก็รู้สึกว่ามันได้ซ้อมมากขึ้นหรือแบบบางทีมันก็แบบซ้อมแบบอัตโนมัติอะอาบน้ำอยู่ดีก็ร้องขึ้นมาทวนเฮ้ยมันต้องเตรียมอะไรบ้างวะ
อ่าก็แปลว่าพอไม่ได้ทำนานๆแล้วก็จะเตรียมตัวเยอะกว่าปกติหน่อย
ใช่
โอเค
วันนี้จะไม่มีการที่พี่คชาแบบว่าลืมเนื้อเพลง
ใช่ไหมคะ
แน่นอน
ควร
เอาเอาพูดตรงๆควรมันเป็นเพลงมือ
ควร <laughs> ใช่
คือถ้าเพลงคนอื่นนะดำน้ำได้โอเคทั้งหมดถูกป่ะ
ทั้งหมดเป็นเพลงของตัวเองใช่ครับจะบอกว่าร้องเนื้อเหมือนกับบางทีเราร้อง ad-lib มันอาจจะไม่เหมือนกันแต่เราไม่ได้ลืมเนื้อเราแค่ ad-lib นี่พูดดักไว้ก่อน
อ่า บางทีบางทีบางช่วงเราอาจจะมีโยนแบบเออ
เออจ้าจ้า
โยนบ้างอาจจะมีแต่เราไม่ได้ลืมเราอยากให้แฟนๆร้องเพลงกับเรา
เพื่อเข้ามันปะ
เอ
อ๋ออันอันนี้คือตั้งใจถูกไหมคะไม่ได้แบบว่าลืมเนื้อแต่
อ
อืม
ตั้งใจ
อ๋อ
ตั้งใจลืมเลย ให้เฮียทำการแต่งนงแต่งหน้ากินคงกินข้าวแล้วเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมพาลงไปดูงานข้างล่างแล้วกัน
เดี๋ยวเราจะลงโปงลงไปข้างล่างข้างล่าง
ข้างลงข้างล่างกันเราก็จะกลับวงกลับบ้านแล้วกูมาอยู่แล้ว ฉันก็ตลกกันเงินไปแล้วไปเราไปดูงานข้างล่างกันดีกว่า
โอ้ย
เอ๊ะอะไรอะ
ปวดแขน
มึงยังไม่หายปวดอีกเหรอ
โหพูดเลย
Always
always
ตอนนี้เราก็อยู่หน้างานแล้วเดี๋ยวผมพาเดินทัวร์ว่าตัวงานเนี่ยเป็นยังไงบ้างอันนี้คืออยู่ที่ชั้นแปดธนภูมิทาวเวอร์นะครับ ถ่ายรูปซะหน่อย นะฮะวันนี้ผมผอมเนาะน่าจะยังไม่ได้กินข้าวจริงๆส่วนใหญ่ตรงนี้จะเป็นซุ้มที่จะถ่ายรูปที่เอาไว้ถ่ายรูปเนี่ยครับ ดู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  คือเป็นไฮไลท์ที่เราพูดถึงก็คือคาชาปอง ก็ต่อไปนะครับคือหลังจากที่เดินเข้ามาถ่ายลงถ่ายรูปสุ่มไข่กระชับปองกันแล้วเราก็จะมีลงทะเบียนนี่ครับลงทะเบียนเรามาดูกันว่าลงทะเบียนมีอะไรบ้าง นี่นะครับก็อันนี้อันนี้เป็นเขาเรียกว่าชื่อที่จองมาใช่ไหมครับแล้วก็ลงทะเบียนอ๋อ
ตามที่นั่งเลย
แล้วก็เราลงทะเบียนเสร็จปุ๊บจะได้ของจะได้
จะได้บัตรนี้ด้วย
อ๋อจะได้ป้ายชื่อด้วย
อ่า ได้ไป
อ๋อ อ๋อมีป้ายชื่อคือเขียนชื่อทุกคนเลยครับโหสุดยอด สุดยอดมากครับถือว่าทำทำเนี่ยนี่นี่แล้วก็มีของด้วยมีของให้ แล้วก็มีปากกานะครับ แล้วก็บราวนี่ อ่าสำหรับคนที่มาถือว่าคุ้มนะจริงได้ดูด้วยได้ของฝากกลับไปแล้วก็ได้ของกินด้วยนี่มีน้ำให้ด้วยอ่ะเดี๋ยวเราพาแอบเข้าไปดูข้างในก่อนว่าข้างในเป็นไงไป อ๋อตอนนี้เขาก็กำลัง รันทรูกันอยู่นะฮะ
มันเป็นเพียงลมพัดเบาๆให้เธอคลายร้อนแล้วก็เบลอ
ต้องส่งเธอคืนให้เขาไป เธอยังจำวันนั้นได้หรือเปล่า ครั้งแรกที่เราได้พบกัน ที่เราหัวเราะวันนั้น ฉันยังเก็บรูปเราเอาไว้ แต่ฉันก็รู้วันนี้ไม่เหมือน อาจเป็นเพียงลมพัดเบาๆให้เธอคลายร้อนแล้วก็ไป อาจเป็นต้นไม้ให้เธอใช้บังแดดเอาไว้ ก็เป็นงงมึงโทรมาแต่เช้า เหมือนว่ามีเรื่องราวที่มันร้อนใจ เอาชัดเลยอย่างที่กลัวเอาไว้ เขานั้นย้อนเข้ามาทั้งที่เพิ่งทิ้งมึงไป มันมีเรื่องให้คุยมากมาย อยากให้เธออยู่ด้วยกัน นานกว่านี้ฉันคงจะมีความสุขหมดเวลา ยอมเป็นตัวสำรองแม้จะอยากเป็นคนสำคัญ ไม่ต้องเกรงใจ อยู่แสนไกล แต่มันก็ไม่เคยสำคัญ แค่รู้ว่าเธอยังรอที่ตรงนั้น ฉันจะไปหาเธอสัญญา ต่อให้มันจะนานเท่าไร แต่อีกไม่นานคงได้พบกัน รอฉันตรงนั้น ฉันจะไปหาเธอ Hey 見慣れた下関見送ったその島の太陽も君ならまだ覚えてるよね。いつもそばにいてあの時あの日らお題の君は北九州の明日も遠くなるかな。รู้ไหม อดทน หน่อยนะ เมื่อเวลาที่ฝนซาเราจะกลับมา
เป็นไงมั่ง
ดีดีใจมากเลยเพราะว่าแบบ เอาจริงๆแล้วมันเกือบสองปีแล้วมั้งแบบกว่าจะแบบได้มีงานแบบนี้จริงๆจังๆอ่ะเพราะก่อนนั้นมันก็คือแบบออนไลน์อย่างเงี้ย
อืมเนาะ ครับ อืมอืม
ดีใจครับได้มาเจอแฟนๆครั้งนี้ก็ มันไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากดีใจมันมีความความรู้สึกที่มีความสุขมากๆครับหวังว่าแบบครั้งหน้าจะได้แบบเจอแฟนๆแบบนี้อีก
ครับ ใช
ในแบบงานอื่น
่ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆครับเฮียทุกคนด้วยนะครับที่สนับสนุนอบอุ่นมากๆเนาะข้างล่าง
ๆใช่วันนี้วันนี้มีความสุขวันนี้ feel แบบ
สุด
feel เหมือนแบบรู้สึกว่าเหมือนไม่ค่อยได้มาทำงานเหมือนมาเจอเพื่อนอะวิ่งออกข้างนอกปั๊บปั๊บเข้าข้างในแบบ
ๆอ่าอ่า เออ Entertain
entertain จัดแต่สนุกดี
เหมือนเจอเหมือนเจอเพื่อนหลายๆคนนะนะ
ใช่หมดแรง
ขอพักผ่อนแล้วกันนะฮะวันนี้
นะฮะขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปพวกเรานะฮะตั้งแต่แบบเปิดงานจนวันนี้เสร็จงานเลยนะครับ
ครับผม
ว่าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมผิดพลาดประการไหนขออภัยนะครับ แล้วเจอกันครั้งหน้านะฮะ ว่าพวกเรา Brothers จะไปทำอะไรกันอีก
ครับผม
โอ้ยนี่ไม่ได้
ฟังจากเสียงแล้วก็ไม่ไหวแล้วนะครับผ
นี่ นี่ไม่ได้ acting นะนี่จะพูดจริงๆมันยานจริงๆนะมันแบบหมดแรง
ม เอาฟังจากเสียงนี่คือเริ่มยืดไปเรื่อยๆจะพูดยาวไปเรื่อยๆ
ราราครับรารา
โอเคครับก็นั่นแหละครับไว้เจอกันคราวหน้าครับผมไปบ๊ายบาย
เจอกันครับ บ๊ายบาย
ก็ดีใจค่ะ เพราะตอนแรกก็ บัตรค่อนข้างหายาก แล้วก็ตอนแรกก็ไม่ทันแต่ว่ามีแบบมีเพื่อนๆที่โปรที่แบบใจดีเขาก็แบบมีการโอนสิทธิ์ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยได้สิทธิ์มาก็เลยดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากค่ะที่ได้เจอคชาวันนี้
เป็นแฟนคลับนานแล้วใช่ไหมคะ
ก็รู้จักคชาตั้งแต่ เอ เอฟ แปด ค่ะ แล้วก็ติดตามมาเรื่อยๆอาจจะแบบมีห่างบ้างอะไรบ้างแต่ก็ตามข่าวๆอยู่เรื่อยๆค่ะ
ก็มางานวันนี้ก็รู้สึกดีใจนะคะ ที่ได้กลับมาเจอพี่คชาอีกครั้งก็เหมือนกับไม่ได้เจองานนานแล้ว แล้วก็เหมือนกับเราก็ เหมือนเติบโตไปด้วยกันกับคชา เพราะว่าก็ ชื่นชอบแล้วก็ติดตามคชามาตั้งแต่ตอนประกวด เอ แปด แล้ว แล้วก็ ก็ยังคงติดตามผลงาน แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้อยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
เอ่อสักทีสักทีเพราะว่า Interactive Live กันมาตั้งนานแล้วก็แบบจริง ๆ ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้เจอเจอตามงานน้อยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาเจอตัวเป็นๆคือแบบทุกคนก็จะรู้ว่าปกติมันจะเป็นแบบงานประจำปีว่าแบบว่าวันเกิดคชาทุกคนก็จะเหมือนมารวมญาติทีอะไรเงี้ยแล้วมันเราเราหายจากสิ่งเนี้ยประมาณสองปีแล้ว แล้วปีนี้ก็แบบทุกคนก็แบบมาแบบกดบัตรยากมาก กว่าจะแบบคือมหัศจรรย์มากที่กดได้อะไรเงี้ยก็แบบตื่นเต้นดีใจที่ได้สักที